บทที่สิบ การตัดสินใจของเขา ทางทุกสายของมนุษย์ก็ถูกต้องในสายตาของเขาเอง แต่พระยาเวห์ทรงตรวจดูจิตใจ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สอง ถ้าขวานทื่อแล้ว และเขาไม่ลับให้คม เขาก็ต้องออกแรงมาก แต่ประโยชน์ของปัญญาคือการนำมาซึ่งความสำเร็จ ปัญญาจารย์บทที่สิบ ข้อที่สิบ หูที่ฟังคำตักเตือนที่ให้ชีวิต อยู่ท่ามกลางคนมีปัญญา สุภาษิตบทที่สิบห้า ข้อที่สามสิบเอ็ด บุคคลที่วางใจในความคิดของตัวเป็นคนโง่ แต่บุคคลที่ดำเนินในปัญญาจะได้รับการช่วยกู้ สุภาษิตบทที่ยี่สิบแปด ข้อที่ยี่สิบหก อย่าพูดให้คนโง่ได้ยิน เพราะเขาจะดูหมิ่นปัญญาแห่งถ้อยคำของเจ้า สุภาษิตบทที่ยี่สิบสาม ข้อที่เก้า คนโง่ไม่เพลิดเพลินในความเข้าใจ แต่เพลิดเพลินในการแสดงความคิดเห็นของตนเท่านั้น สุภาษิตบทที่สิบแปด ข้อที่สอง ที่จะหลีกเลี่ยงการวิวาทก็เป็นเกียรติสำหรับคนเรา แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน สุภาษิตบทที่ยี่สิบ ข้อที่สาม คนมีปัญญาย่อมระวังตัวและหันจากความยุ่งยาก แต่คนโง่ขาดการยับยั้งตนและประมาท สุภาษิตบทที่สิบสี่ ข้อที่สิบหก ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของปัญญา และการรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความรอบรู้ สุภาษิตบทที่เก้า ข้อที่สิบ บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย สดุดีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอเติม ใส่ชื่อสามีนะคะ สามีของลูก ให้เต็มเปี่ยมด้วยความยำเกรงพระเจ้า และประทานสติปัญญาแก่เขาในทุกการตัดสินใจของเขา ขอให้เขาเคารพยำเกรงพระองค์และทางของพระองค์ และแสวงหาที่จะรู้ถึงสัจธรรมของพระองค์ โปรดให้เขามีวิจารณญาณที่ดี เพื่อเขาจะตัดสินใจตามการทรงสำแดงของพระองค์ โปรดช่วยเขาให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และปกป้องเขาจากการทำสิ่งที่โง่เขลา ขอทรงนำความโฉดเขลาไปจากใจของเขา และช่วยเขาให้เห็นและหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว โปรดเปิดดวงตาของเขาให้เห็นผลพวงของสิ่งที่เขาจะกระทำได้อย่างชัดเจน ลูกทูลขอให้เขาฟังที่ปรึกษาที่ดี และไม่เป็นคนดื้อรั้น ไม่รับฟังใคร โปรดประทานกำลังแก่เขาที่จะปฏิเสธคำแนะนำของคนอธรรม แต่ให้ฟังคำปรึกษาของพระองค์ เหนือสิ่งอื่นใด ลูกขอประกาศว่า แม้ว่าในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด โปรดสอนเขาแม้ในยามที่เขาหลับ ข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า เออ ตอนกลางคืน จิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้า สดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ เจ็ด และในเวลาเช้า ลูกทูลขอให้เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง แทนที่จะกระทำตามเนื้อหนังของตนเอง ลูกรู้ว่าปัญญาของโลกนี้คือความฉดเขลาในสายพระเนตรของพระองค์ เพราะว่าปัญญาของโลกนี้เป็นความโง่ในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะมีเขียนไว้ว่า พระองค์ทรงจับคนมีปัญญาด้วยอุบายของพวกเขาเอง หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ข้อที่สิบเก้า ขอให้เขาอย่าได้ข้องแวะกับมันเลย แต่เพ่งมองที่พระองค์ และฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน คนมีปัญญาจะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจจะได้การชี้แนะ สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่ห้า อย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้าย สุภาษิตบทที่สามข้อที่เจ็ด ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด แล้วเขาจะทูลเรา แต่เราจะไม่ตอบ เขาจะแสวงหาเรา แต่จะไม่พบเรา เพราะว่าเขาเกลียดความรู้ และไม่เลือกเอาความยำเกรงพระเจ้า เขาไม่รับคำแนะนำของเราเลย แต่กลับดูหมิ่นคำตักเตือนของเราทั้งสิ้น สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มนุษย์ที่หลงไปจากทางแห่งความเข้าใจ จะพักอยู่ในที่ประชุมของคนตาย สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบหก